กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการบ้านรักสัตว์เลี้ยงแล้วนะครับ ในช่วงนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ จากคำถามที่คุณผู้ชมทางบ้านส่งมา แต่เอ๊ะคุณผู้ชมทางบ้านจะส่งเรื่องอะไรมาถึงเรานะ ผมเองก็ยังไม่รู้เหมือนกัน งั้นเราไปติดตามพร้อมกันเลยดีกว่าครับ
คุณหมอคะขอรบกวนนะคะ คือน้องหมาค่ะ มีปัญหาเกี่ยวกับไอ้ตาน้ำตาไหลมีขี้ตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออยากทราบว่าเกิดจากสาเหตุอะไรคะ แล้วให้เราทำยังไงคะรักษายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะสำหรับคำถามนะคะที่สุนัขที่มีน้ำตาไหลเยอะหรือว่ามีขี้ตาเยอะนะคะก็ อันดับแรกนะคะก็ให้เจ้าของสำรวจที่ตาของน้องก่อนนะคะว่าตาน้องมีการบวมหรือเปล่ามีขนตามา ทิ่มที่ตาน้องเขาหรือเปล่าหรือว่ามีแผลที่ตาหรือเปล่านะคะถ้าหากว่ามีอาการเหล่านี้นะคะถ้าหากว่าเป็นขนหรือว่ามีแผลเนี่ยเจ้าของจะต้องพาน้องไปพบกับคุณหมอนะคะแต่ถ้าหากว่าน้องมีอาการดูจากภายนอกแล้วลูกตายังปกติดีอยู่ไม่มีแผลดูแล้วขนไม่น่าจะมีมาชนที่ลูกตาน้องเขานะคะเจ้าของให้ลองใช้เป็นน้ำยาล้างตาของคนนะคะลองเช็ดล้างทำความสะอาดดูก่อนนะคะแล้วก็ <coughs> อีกสาเหตุหนึ่งที่สามารถทำให้น้ำตาหรือว่ามีขี้ตามากได้นะคะก็อาจจะเป็นพวกโรคติดเชื้อซึ่งณตรงนี้นะคะเจ้าของควรจะต้องพาไปพบคุณหมอหรือว่าสัตวแพทย์นะคะเพื่อตรวจหาปัญหาที่แท้จริงของการที่จะเกิดขี้ตาหรือว่าน้ำตาได้หรือว่าอีกสาเหตุหนึ่งอาจจะเป็นมาจาก ภาวะท่อน้ำตาอุดตันซึ่งตรงนี้สามารถพบได้ค่อนข้างบ่อยในสุนัขพันธุ์หน้าสั้นนะคะภาวะท่อน้ำตาอุดตันเนี่ยมีได้ทั้งสองแบบคืออุดตันจากการที่โครงสร้างของตัวท่อน้ำตาเองมีปัญหาโดยเป็นมาแต่กำเนิดหรืออีกอย่างหนึ่งคือตามีเมือกมากเกินไปทำให้ท่อน้ำตาเนี่ยซึ่งปกติแล้วนะคะท่อน้ำตาของสุนัขเนี่ยมันจะมีมาเปิดที่ตรงหัวตาแล้วก็ที่ตรงปลายจมูกของน้องถ้าหากว่ามันมีการอุดตันหรือว่ามีเมือกมาอุดเนี่ยท่อน้ำตาที่มาเปิดตรงปลายจมูกน้องก็จะไม่สามารถไหลผ่านออกมาได้อย่างสะดวกก็เลยส่งผลทำให้น้ำตาเนี่ยย้อนออกมาที่หัวตาทำให้น้องมีปัญหาท่อน้ำตามีน้ำตาไหลออกมาจากท่อน้ำตามากเกินไปก็จะทำให้เห็นว่ามีน้ำตาไหลแล้วก็มีขี้ตามากกว่าปกตินะคะ อีกปัญหาหนึ่งนะคะที่สามารถเจอได้ก็คือปัญหาของภูมิแพ้ ซึ่งอาจจะมีได้อย่างแพ้มาจากทั้งแพ้อาหารหรือว่าแพ้สิ่งแวดล้อมนะคะ ในกรณีที่แพ้อาหารนะคะ สามารถแก้ไขได้ด้วยการเปลี่ยนอาหาร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะต้องปรึกษาสัตวแพทย์ก่อนว่าตัวสุนัขของเราเนี่ยมีปัญหาในการแพ้อาหารจริงหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้ก็ต้องมีการทดสอบโดยปรึกษาสัตวแพทย์ก่อนนะคะ ส่วนภูมิแพ้อากาศเนี่ยเจ้าของจะสังเกตได้ง่าย ๆเลยคืออย่างเช่นสุนัขชอบมีปัญหาเหมือนแพ้ในช่วงนี้ฤดูนี้น้องจะเป็นอย่างนี้อยู่เป็นประจำเป็นอย่างต่อเนื่องเห็นได้ทุกเดือน2เดือนหรือว่าปีละครั้งน้องจะมีอาการ อันนี้คือบ่งบอกได้คร่าวๆนะคะ ว่าน้องมีปัญหาเรื่องภูมิแพ้เรื่องสภาพอากาศนะคะ โดยส่วนใหญ่เท่าที่ชอบเจอก็คือจะเป็นภูมิแพ้ในช่วงฤดู หนาว เพราะว่าฝุ่นมันจะค่อนข้างเยอะ แล้วก็ ส่วนวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยตรงนี้อาจจะต้องไปทดสอบกับสัตวแพทย์อีกทีหนึ่งว่าน้องมีปัญหาแพ้อะไร เพราะ บางครั้งเนี่ยสุนัขเนี่ยสามารถแพ้ได้หลายอย่าง อาจจะต้องมีการทดสอบก่อนว่าแพ้อะไรถึงจะแก้ไขได้ถูกต้อง หรือว่าหลีกเลี่ยงได้ถูกต้อง เพราะว่าในกรณีของการแพ้อากาศเนี่ยน้องอาจจะต้องหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นสิ่งนั้น อย่างเช่น น้องแพ้ไรฝุ่น หรือว่าละอองดอกหญ้าบางชนิด น้องก็ต้องหลีกเลี่ยงไรฝุ่นและละอองดอกหญ้าเหล่านั้น เพื่อที่จะไม่ให้กระตุ้นให้เกิดการแพ้ หรือว่าในระยะเบื้องต้นเนี่ยอาจจะต้องมีกินยาหรือหยอดตาช่วยเข้าไปช่วยนะคะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่ง ของปัญหาที่มีขี้ตาเยอะนะคะ อาจจะเกิดได้จาก ภาวะตาแห้ง ซึ่งก็ทำให้มีปัญหาของขี้ตาไหลออกมามากกว่าปกติได้เช่นกันนะคะ ส่วนตาแห้งเนี่ยเบื้องต้นคร่าวๆง่าย ๆนะคะ ก็สามารถแก้ไขได้คร่าวๆด้วยตัวเองที่บ้านก่อน โดยการหาน้ำตาเทียม อาจจะเป็นน้ำตาเทียมของคนก็ได้มาหยอดให้น้องดูก่อน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องปรึกษาสัตวแพทย์ก่อนเช่นกันนะคะ เพราะว่าบางกรณีเนี่ยถ้าเป็นรุนแรงมากอาจจะต้องใช้ยาอย่างอื่นมากกว่าแค่น้ำตาเทียมเข้าช่วยนะคะ
โอ้โห หายสงสัยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับสำหรับคำถามที่คุณผู้ชมทางบ้านส่งมา
อือฮึ
หาทางคุณหมอโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อ
คุณหมอก็ตอบไปอย่างละเอียดครบถ้วนในทุกๆคำถามที่ได้ถามมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ แต่ว่าพูดถึงสาระเนี่ยยังไม่หมดแค่นี้นะครับ
ค่ะยังมีสาระต่อในช่วงหน้าในส่วนของคุณ น้อง
Tip and Clip ใช่ เราจะมีทิปดีๆ จากครูฝึกสุนัข
K9
K9 เป็นยังไงกันบ้างเลยครับสำหรับคำตอบจากสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ จากคำถามที่คุณผู้ชมทางบ้านส่งมาถึงเรา ปรบมือดังๆเลยนะครับให้กับคุณหมอคนเก่งของผมคนนี้ แต่ว่าความสนุกและสาระความรู้จากรายการบ้านรักสัตว์เลี้ยงยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ช่วงหน้าผมก็ยังมีทิปดีๆ จากครูฝึกสุนัขเคนายรวมถึงพี่นุกกี้เนี่ยก็จะมีคลิปน่ารักน่ารักจากสัตว์เลี้ยงแสนรู้มาฝากคุณผู้ชมด้วย แต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นต้องคอยติดตามชมในช่วงหน้านะครับ ช่วงนี้ไปเบรกสักครู่หนึงก่อนครับ
ที่นี่เราดูแล ด้วยตระหนักถึงความรักและความผูกพันระหว่างเจ้าของสัตว์ เราจึงยึดถือคำว่า Choose the best for your pet โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อ เปิดแล้ววันนี้ที่พัทยาใต้
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการบ้านรักสัตว์เลี้ยงแล้วนะครับ แต่เอ๊ะคุณผู้ชมเคยสงสัยหรือเปล่า ว่าการขอมือสุนัข และการฝึกให้เจ้าหมาสวัสดีสองขาเนี่ยเขาฝึกกันยังไง หายสงสัยได้แล้วนะครับ เพราะว่าวันนี้ครูฝึกสุนัขจากเคนายจะมาบอกให้เราฟังถึงวิธีการฝึกครับ รวมถึงพี่นุกกี้ก็จะมีคลิปน่ารักน่ารักจากสัตว์เลี้ยงแสนรู้มาฝากคุณผู้ชมด้วย ติดตามต่อจากนี้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณนุกนะคะ จากศูนย์ฝึกสุนัขเคนายศรีราชา ส่วนนี้น้องเฮงพันลาบราดอร์วันนี้เราจะมาฝึก พื้นฐานการขอมือ แล้วก็สวัสดีสองขานะคะ เฮง ขอมือใหม่ๆเขาไม่เป็นเราก็ต้องฝึกเขาด้วยการ ขอมือหน่อย จับมือเขาขึ้นมาบ่อยๆ แล้วบอกขอมือ ข้างใดข้างหนึ่งก็ได้จะซ้ายหรือขวาก็ได้เฮงขอมือหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ เก่ง ทำบ่อยๆนะคะ แล้วต่อมาแล้วเขาก็จะเริ่มชินคำสั่งของเรา ขอมือครับ เก่งมาก อีกข้างหนึ่ง อาทีละข้างลูกทีละข้างค่ะคอย ข้างนี้ ดีมาก เก่ง ทำได้ชมเขาด้วยนะคะ ดีมาก อันนี้ เฮงนั่งสวยๆชินไหม นั่งไม่ คอย อันนี้จะเป็น สองขาแล้วนะครับอ่ะเฮงสวัสดีครับอัพ สวยๆครับอัพ คอยไม่ ใหม่ๆก็ช่วยเขานิดนึงอะค่ะ ช่วยจับขาเข้ามา เพื่อสร้างความสมดุลระหว่างหลังเขาแล้วก็ขาเขาจะได้รับน้ำหนักนะคะ ค่ะ สรุปก็คือการฝึกน้องให้สวัสดีนะคะ ก็คือหมั่นฝึกเขาบ่อยๆ จะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้ วันหนึ่งไม่ต้องนาน 5-10 นาที มีเวลาให้เขา ใหม่ๆก็ขอมือนะคะสวัสดีค่ะ ทีละข้างสวัสดีค่ะ มันทำเดี๋ยวสักพักนึงเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มชินแล้วเขาจะยกให้เราเองนะคะ เฮง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดีมาก
Come on, buddy. <laughs> It's okay. Come on.
โอ้โหจบไปกับคลิปดีๆของคุณน้องแล้วก็คลิปน่ารักน่ารักของคุณพี่
อา ใช่ครับ
เป็นยังไงล่ะ เต็มอิ่มกันเนอะกับครึ่งชั่วโมง
ใช่แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็หมดเวลาเวลาหมดแล้ว
ที่หลังอ่ะพี่จะไปซื้อนาฬิกามาหลายๆเรือนมันจะได้มีเวลาเยอะๆไง
เพื่อ
คุณผู้ชมได้เห็นหนังหน้าเรานานๆทำไมอ่ะ
แต่นาฬิกามันเดินไม่ตรงนะ ตอนแรกเที่ยงๆแป๊บเดียวอะบ่าย 3 โมงครึ่งแล้ว
จริงเหรอ
จริง
ทำไมอ่ะมันเอียงเหมือนคุณน้องใช่ไหมมันเดินไม่ตรงเอียงสายตาก็เอียงเหล่เทเล่
ไม่รู้อะ เดินเอียงเงี้ย
เดินเอียง คุณน้องคะคุณพี่อ่ะ ยิ่งไม่มีตัวยันอยู่ด้วยนะคะ
แอบประทุษร้ายคุณผู้ชมนี่แหละ
แอบพุทธร้ายไม่เป็นไรคุณพี่มีประกันคุณน้องล่ะใช้ประกันสุขภาพประกันสังคม
เดี๋ยว ผมมาประกันสุขภาพประกันผู้สูงอายุ
เฮ้ยประกันผู้สูงเขาดูแลดีนะคุณน้อง
ยังไงบ้างพี่นุกกี้
ก็ดูแลแม้กระทั่งยาเนี่ยยาก็เป็นยาจำเพาะพวกก็ให้สำหรับคนสูงวัยอย่างเดียว
อืม ใช่
อาหารก็อาหารเหลวแต่ตอนหลังเดี๋ยวพี่นุกกี้ขอเป็นอาหารแข็งบ้างเล็กน้อยถึงปานกลางพี่ชอบเคี้ยวพี่ยังมีฟันอยู่
อ๋อ <chuckles>
ฟัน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 เก่งอ่ะ
เออ เมา
เมา
อะหมดเวลาแล้วต้องลาคุณผู้ชมแล้วแหละ
ใช่ ก็ลาอีกแล้วก็ลากันไปแล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราใหม่ใน
ใช่
อาทิตย์หน้ากับ
ใช่
บ้านรักสัตว์เลี้ยงแล้วก็ติดตามพวกเราได้ที่
บ้านรักสัตว์เลี้ยง
www.facebook.com/ บ้านรักสัตว์เลี้ยงสามารถส่งคลิป หรือว่าคำถาม
ใช่
มาหาพวกเราได้เลยนะคะ
คือพวกเราเนี่ยไม่ตอบเองหรอก
อ้าว
ไม่
ตอบดิตอบหน่อยนะ
ตอบแต่ว่าจะเอาคำตอบเนี่ยมาจากคุณหมอสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
อ๋อแต่ถ้าเกิดว่าเม้นในหน้ากระดานพวกเราจะตอบเอง
อืม ใช่อะไรรู้เราก็จะตอบนะเข้ามาคุยกับพวกเราได้
อะไรไม่รู้ก็จะตอบ <laughs> รู้ก็ตอบไม่รู้ก็ตอบไม่ใช่
ไม่รู้จะไปถามคุณหมอมาให้
จ้าได้
นะครับซึ่งจะบอกว่าอาทิตย์หน้ายังมีอะไรดีๆอีกมากมายแต่ว่าจะเป็นเรื่องของสุนัขพันธุ์ไหนหรือสัตว์เลี้ยงอะไรนั้นต้องคอยติดตามนะครับรวมถึงทิปดีๆแล้วก็คลิปน่ารักๆจากพี่นุกกี้ด้วย
ค่ะ ใช่อาทิตย์นี้ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ